Oppo Find X five Series เผยสเปคครบทั้ง สาม รุ่น จัดเต็มชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง พร้อมระบบชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ และหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เตรียมเปิดตัว ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ สวัสดีชาวไอที นี่คือช่องนานาเทค ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ทาง Oppo จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ให้ได้เห็นกัน กับรุ่น Oppo Find X five Series ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธง และล่าสุดนะคะได้มีการเปิดเผยสเปคของ Oppo Find X Series ครบทั้ง สาม รุ่น ได้แก่ Oppo Find X five Lite Find X five และ Find X five Pro ถูกเปิดเผยออกมาให้ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ Oppo Find X five มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ Ultra Clear AMOLED ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus พร้อมค่า Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนของสเปคภายในนะคะ มาพร้อมชิปเซ็ตประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี หน่วยความจำแรมขนาด แปด กิกะไบต์ และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาพร้อมกล้องดิจิตอลด้านหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล โดยมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวนะคะ เลนส์หลักมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วสูงถึง แปดสิบ วัตต์ พร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบได้หน้าจอ คุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็นระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ และระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสองจุดหนึ่ง สำหรับรุ่น Find X five Pro นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Ultra Clear AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว โดยมีความละเอียดระดับ ทู เค และค่า Refresh Rate สูงถึงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนสเปคภายในค่ะมาพร้อม ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แรมขนาดสูงถึง สิบสอง กิกะไบต์ และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โดยในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะจะมาพร้อมกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้จะมีมาให้ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ โดยรองรับระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์เช่นกันนะคะ และสามารถชาร์จไร้สายได้ระดับถึง ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียว นอกจากนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ พร้อมคุณสมบัติในการป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด ค่ะ และมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสองจุดหนึ่ง ส่วนในรุ่นน้องเล็กอย่าง Oppo Find X Lite นะคะ จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ Ultra Clear AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว โดยมีความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ตภายในนะคะจะเป็น MediaTek Dimensity เก้าพัน แรมขนาด แปด กิกะไบต์ และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โดยในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะจะมาพร้อมกล้องเซลฟี่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องดิจิตอลด้านหลังจำนวน สาม ตัว เลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะจะมีอยู่ที่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วระดับ หกสิบห้า วัตต์ พร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสอง สองจุดหนึ่ง โดยสำหรับ Oppo Find X ห้า Series นะคะ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากสมาร์ทโฟนแล้ว คาดว่าภายในงานดังกล่าวจะมีการเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่อย่าง Oppo Pad ให้เห็นอย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อมูลข้างต้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจากนานาเทคนะคะ